ถึงเรื่องของความสามารถทางการแข่งขันมาดูเรื่องของการส่งออกต่อเนื่องเลยนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยข้าวของไทยเรานี่ก็ติดอันดับมาไม่น้อยเหมือนกันนะคะที่ต่างชาตินิยมที่จะรับประทานนะคะทางด้านของกระทรวงพาณิชย์เองก็มีการรายงานและมั่นใจค่ะว่าส่งออกข้าวไทยในปี
ครับ อืม ครับ
2566 จะได้เกิน 8 ล้านตันค่ะขึ้นแท่นอันดับที่ 2 การส่งออกข้าวของโลกค่ะ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังการมอบรางวัลชนะเลิศการประกวดข้าวพันธุ์ใหม่เพื่อการพาณิชย์ค่ะว่าจากการทำงานร่วมกับภาคเอกชนทำให้เห็นว่าประเทศไทยมีจุดอ่อนในการขาดความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ที่เสนอขายในตลาดข้าวโลกและมีคู่แข่งที่มีผลิตภัณฑ์มากกว่า ดังนั้นประเทศไทยก็จำเป็นจะต้องเร่งปิดจุดอ่อนให้บรรลุผลโดยเร็วที่สุดด้วยการเร่งเพิ่มผลิตภัณฑ์ข้าวชนิดใหม่เพื่อแข่งขันในตลาดข้าวโลกให้ได้ เป้าหมายตามยุทธศาสตร์ข้าว 5 ปีจะต้องมีการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวรวม 12 สายพันธุ์เป็นข้าวพื้นแข็ง 4 สายพันธุ์พื้นนุ่ม 4 สายพันธุ์ข้าวหอม 2 สายพันธุ์และข้าวโภชนาการสูง 2 สายพันธุ์ค่ะ 3 ปีแรกของยุทธศาสตร์ข้าวไทยสามารถปรับปรุงสายพันธุ์ข้าวได้มากเกินกว่าเป้าหมายและรับรองพันธุ์ข้าวภายใต้ยุทธศาสตร์แล้วเวลานี้จำนวน 21 สายพันธุ์ ขณะที่ในปี 2566 นี้ตั้งเป้าส่งออกข้าวได้จำนวน 8 ล้านตันจากที่ปีก่อนส่งได้ 7 ล้าน7แสนตัน ความหลากหลายของสายพันธุ์ข้าวจะยิ่งทำให้ตัวเลขเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะรวมทั้งค่าเงินบาทที่อ่อนค่าก็เอื้อต่อการส่งออกทำให้ประเทศไทยในปีนี้สามารถกลับมาเป็นลำดับที่ 2 ของตลาดส่งออกข้าวโลกได้ รัฐบาลใหม่ก็ต้องเดินหน้ายุทธศาสตร์ข้าวอย่างต่อเนื่องเพื่อให้พันธุ์ข้าวมีความหลากหลาย ทางนี้ในช่วง 6 เดือนแรกไทยส่งออกข้าวแล้ว 4 ล้านตันเพิ่มขึ้น20%และคาดว่าครึ่งปีหลังเวียดนามจะส่งออกข้าวได้ลดลงจากการที่ส่งออกมากเกินไปทำให้ไทยมีโอกาสส่งออกข้าวได้เพิ่มขึ้นค่ะนอกจากนี้ทั่วโลกเองก็ยังกังวลเรื่องของปัญหาภัยแล้งจากปรากฏการณ์เอลนิโยจึงเร่งนำเข้าข้าวเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการซึ่งจากการประเมินก็คาดว่าประเทศไทยนั้นจะมีผลผลิตข้าวในปีนี้ใกล้เคียงกับปีก่อนจำนวน 20 ล้านตันข้าวสารซึ่งไทยจะมีข้าวเหลือต่อการส่งออกอย่างแน่นอนค่ะอันนี้เป็นการประเมินนะคะ
ครับ